ปกติแล้ว ถ้าเราจะพันสายไฟแล้วเราจะตัดเราก็ต้องใช้กรรไกรตัด สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาบอก เกี่ยวกับเทปพันสายไฟ มาเลยครับผมมีอะไรดีๆ ปกติแล้ว ถ้าเราจะพันสายไฟแล้วเราจะตัดเราก็ต้องใช้กรรไกรตัด ถ้าเราพัน ใช้กรรไกรตัดหรือไม่ก็เป็นมีดคัตเตอร์ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปหน้างานมันไม่สะดวกที่จะต้องถือกรรไกรและมีดคัตเตอร์อย่างถ้าเราอยู่บน ฟ้าขึ้นอยู่บนฝ้าบ้านเพดานบ้านเนี่ยครับ มันจะไม่สะดวก ช่างบางคนก็จะ ใช้วิธีการ ดึง พันแล้วก็ดึง พันแบบนี้นะพันแล้วก็ดึง แต่ บางคนน่ะ ช่างบางคนก็อาจจะไม่รู้เนี่ยถ้าเราดึงมันก็จะดึงไม่ขาด เนี่ย แล้วมันก็จะทำให้สูญเสีย ความเหนียว ความเหนียวของมันก็จะสูญเสีย เวลาจะไปใช้ต่อมันก็ จะยาก
ต้องตัดออก
ต้องใช้กรรไกรตัด แต่วันนี้ผมมีวิธี โดยไม่ต้องใช้กรรไกร แล้วก็พันปกตินะครับ สายไฟ ถ้าเราจะดึงปกติ มันจะไม่ขาดเราต้อง มันมีเทคนิคให้ใช้มือ ใช้นิ้วมือนิ้วชี้เราเนี่ยแตะตรงนี้ แล้วก็นิ้วโป้แตะตรงนี้ เนี่ย มันจะขาด แบบเหมือนเราใช้กับ เหมือนเราใช้ คัตเตอร์หรือว่ากรรไกรเลย ขาดแบบไม่ยืดเหมือนตอนแรกที่เรา ดึงอ่ะมันจะไม่ ยืด แล้วมันก็จะเสียเราไปใช้ต่อมันก็ ใช้ต่อยากนะ ถ้าเราดึงแบบ ไม่มีเทคนิค เราเอาไปใช้ต่อมันก็ ใช้ยาก
มันเสียดิ
เสียรูปเสียทรงไปเลยเลย
ใช่
เป็นไงครับเทคนิคผมง่ายๆลองไป ฝึก ดูกันได้ ไม่ยาก ขาดง่ายๆดี ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆอยากเอามาฝากกัน ถ้าผู้ชมชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ